เขาบอกว่ารอให้ไมค์มาถึงแล้วค่อยมาพูดอำลาตำแหน่งน้ำตามาถึงแล้ว เวลามันผ่านไปเร็วมาก เวลามันผ่านไปเร็วมากจริงๆ ต้องบอกอย่างแรกนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเวทีอลังการแน่อยู่แล้วภูเก็ตจัดอลังการอยู่แล้ว And hi to our Miss Grand International Queens. So lovely to see you all of you here. แล้วเทียก็เห็นว่ามีน้องๆ Miss Grand จังหวัดอื่นมาด้วยนะคะภูเก็ตจัดเต็มทุกปีค่ะ ตื่นเต้นจริงๆ พยายามทำสคริปต์แล้วแต่ก็แบบลืมไปลืมมา <laughs> โอ้สิ่งแรกที่เทียอยากจะพูดก็คือ การที่เทียเลือกที่จะมาประกวด Miss Grand Thailand สำหรับตัวเทียนะคะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่าย ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีชื่อเสียง มันทำให้คนจับตามองเราเยอะมาก มันทำให้เรามีแรงกดดันเยอะ มันก็เลยทำให้เรามี pressure เยอะมากๆ แล้วมันก็ทำให้เทียมีความรู้สึกว่าควรทำไหม แต่พอเทียคิดไปคิดมาเนี่ย เทียก็ถามตัวเองว่า เทียกลัวอะไรที่มากที่สุด What are you scared of? What are you most worried about? แล้วคำตอบก็คือ ความคิดเห็นของคนอื่น เทียให้ค่าความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป จนเทียไม่อยากจะสู่ความฝันตัวเอง เทียไม่อยากจะพัฒนาตัวเอง เทียกลัวที่จะก้าวความก้าวความหวาดกลัว เพื่อที่ทำให้ตัวเองดีขึ้น เทียก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนสำหรับหลาย ๆ คน ที่อยากจะลองอะไรใหม่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ เทียอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนคนนั้นว่า do what you wanna do ชีวิตมันสั้นเหลือเกิน การอยู่นิ่งๆอ่ะ มันยิ่งทำให้เราอาจจะ regret มากกว่า เพราะฉะนั้นเราทำไปเถอะนะคะ <laughs> Life is short. Do what you wanna do. อย่าไปกลัวอะไรนะคะ ต่อจากนี้เทียขอมาขอบคุณหลายคนเลย <laughs> เขียนบนมือ เขียนบนมือแล้วว่าจำไม่ได้ <laughs> อย่างแรกนะคะที่แน่นอนอยู่แล้วก็คือ Miss Grand Thailand แล้วก็พี่ณวัฒน์ไม่แน่ใจว่าพี่ณวัฒน์นั่งอยู่ตรงไหน ตรงข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ ป๊าป๊า เธออยากจะขอบคุณป๊าป๊านะคะ แล้วก็เวที Miss Grand Thailand ที่สร้างมาโดยที่ embrace women ที่กล้าที่จะแตกจากเอ้ยกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะพูด มันทำให้มันมี diversity มากขึ้น สังคมของเรามันน่าอยู่มากขึ้น แล้วมันสีสันมากขึ้นนะคะ เนี่ยแหละคือ soft power จริงๆทุกคน เวที Miss Grand มันสร้างรายได้ให้กับหลายๆ คนในประเทศเรา ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็น พี ดี ช่างแต่งหน้า ช่างทำผม Production โอ้โห แค่ Production เดียวก็คือต้องจ้างแบบทีมคนเยอะมาก ๆ เลยอะค่ะ เนี่ยแหละ is the true definition of soft power ขอเสียงปรบมือให้กับ Miss Grand Thailand กับพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยแหละ เวที Miss Grand แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เวทีอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ต่อไปนะคะ อยากจะขอบคุณ Miss Grand Phuket แป๊บนึงขอร้องไห้สวยๆก่อน <laughs> How do I cry pretty? <laughs> อยากจะขอบคุณ Miss Grand Phuket พี่กบ พี่คิม พี่ปอน พี่เบียร์ที่คอยสนับสนุนหนูตลอดเวลา เป็นแรงเชียร์ support คือแบบปีนี้สู้แบบสู้จริงจังอะแล้วด้วยความที่มันมีแคมเปญไลฟ์สดขายของอะเราได้เห็นทีมทีมภูเก็ตในอีกบทบาทหนึ่งที่เขาต้องมาขายของช่วยหนูอะหนูจะไม่มีวันลืม memory ที่เราขายของกันเทียบแปรงฟันตอนเที่ยงคืน น้ำพริกปลาสลิดขออวยนิดนึงนะคะ ขายไปสามล้าน ขออวยนิดนึงนะคะ ขายไปสามล้านจริงๆ แต่ทีมภูเก็ตนี่คือที่สุดเลย แล้วก็ไม่เคยแผ่วทำให้หนูอะสู้ชีวิตทุกๆวันกิจกรรม พอได้รับมงเสร็จปุ๊บก็คือ get to work ทันทีเลย หนูดีใจมากๆ ถึงแม้ว่าตำแหน่งมันอยู่ไม่นานจริงๆ แต่ครอบครัวมันอยู่ได้นานและเสมอต้นเสมอปลาย ขอบคุณพี่กบพี่คิม พี่บอลพี่เบียร์ I love you guys so much.
ขอบคุณมากนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวลืม To my mother, Mommy, where are you? Oh, she's there. Oh, thank you for being my supporter for all my endeavors. I know I've done so many things. I've constantly competed and you never told me to stop. You've always been such a great supporter for me, and I feel so grateful to have such a great family and friends that have always supported me for everything. And I will continue to grow and continue to pursue in all the things I want to. I love you guys so much. <laughs> น้องลาตรี น้องสาวเทีย <laughs> อย่าเพิ่งเขินนะ Miss Grand Phuket สองพันสามสิบ <laughs> ว่าไป I love you guys so much. I'm so happy to have such a great family and great support. And as I said, yes, I will continue to pursue everything I want to do. ต่อไป โอเค ที่แน่นอนอยู่แล้วก็พี่ช็อกนะคะ จี แอล Garlet ไม่ว่าจะเป็นวันแรกจนถึงวันสุดท้าย รอบ final รอบ prelim รอบทุกอย่างเลยคือตัดชุดสวยงามทำให้หนูรู้สึกมั่นใจตลอดเวลา ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ช็อก พี่สลัน พี่ปั๊ก แม่เปรี้ยว พี่เบียร์ พี่ดารัน ขอบคุณนะคะ ที่ทำผมให้หนู ทำให้หนูรู้สึกมั่นใจเช่นกันทุกๆรอบ หนูดีใจมากๆเลยที่แบบได้มีทีมที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับหนู อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้อมเล้าไก่ <laughs> แฟนคลับทั้งหลาย เชียร์อยากจะขอบคุณนะคะ ที่ ซี เอฟ น้ำพริกปลาสลิดมาถึงสามล้านได้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะ ตอนที่เทียอยู่ ตอนที่เทียเข้ากองนะคะ ก็มีแบรนด์ที่จ้างเทียมาไลฟ์สด โห แฟนคลับคือ ซี เอฟ เยอะมาก หลักพันเลยอะออเดอร์นะคะ ทุกรอบเลยอะคือไม่เคยได้แรงเชียร์แรง support ขนาดนี้อะมันทำให้เราแบบตกใจมากๆ ถึงแม้ว่าสมาชิกของเรามันอาจจะลดลงตอนนี้อะแต่ว่าเทียโคตรดีใจที่ได้เจอทุกคน แล้วก็โคตรภูมิใจที่เรามาเป็นครอบครัวกัน ขอให้เรารักกันนานๆนะ ต้องเราได้ มีใครอีกเนาะอ๋อ This last issue กำลังคิดอยู่ว่าควรพูดหรือเปล่า แต่ก็อยากแอบพูดเพราะว่าเวทีแกรนด์เวทีภูเก็ตก็สามารถ go inter ได้นะคะ เทียขออนุญาตพูดถึงเหตุการณ์เรื่องที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็น situation ในโลกที่ค่อนข้างซับซ้อน และค่อนข้างที่ควรที่จะพูด I would like to take this opportunity to talk about the Israeli and Palestine situation. I feel like as a public figure, it is our duty to bring exposure to situations like this. It is so sad and a tragedy to see such things occur in our world. You would expect from a modern world that there would not be any war, that people would live, would live in peace and harmony. But this obviously doesn't seem like the case. I really hope that this situation can be solved, and I don't want to pick sides because I know it's controversial and it's situational and the history dates centuries ago. I just really wish for peace in the very, very near future. โอเค มันถึงเวลานะคะ ที่เราจะประกาศ Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ กันแล้ว ทุกคนตื่นเต้นกันไหมคะอ้าวไม่มีใครตื่นเต้น หลับกันหมดแล้ว <laughs> โอเค งั้นก็ขอ Should I say ครั้งสุดท้ายไหมอะ Introduction Miss Grand Phuket ครั้งสุดท้าย พูดพร้อมกันนะ เชียร์เชียร์ลี่ทวีพานิจพันธ์ Miss Grand
ก็ได้รับการนะ ครับก็ได้ นะฮะหลายเรื่องด้วยกันเลยทีเดียวนะฮะก็ขอให้เธอโชคดีนะครับ แล้วก็คนที่จะเป็นมิสแกรนด์ต่อไปรออีกสักครู่เดียวนะฮะอ่าไปติดตามกันครับเนาะรอบชนะเลิศว่าใครจะได้มงไปนะครับปีนี้นะครับผม